ขยับขยับขยับใส่ มันไม่กัด โดน โดน ยักยาง แต้มที่สอง รวยเละ ของสิง สิงแน่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางครับผมฮอตที่หายเลยวันนี้จะ20ตัวแล้ว <laughs> เจอหมายเด็ดครับหมายซิง โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผม สุดยอดมากครับลองดูต่อ เห็นมันมีอาการนะครับอาการดันมานู่นน้ำบอลก็วัดว่าว โอเคครับผมสุดยอดมากครับ ไม่มีเวลากินข้าวเลยกัดดีชิบหายเลย สุดยอดครับผม